ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง ช้างตัวเมียเรียกช้างพัง ช้างตัวผู้เรียกช้างพลาย ช้างตัวผู้ไม่มีงาเรียกสีดอ งาในช้างตัวเมียเรียกขนาย วันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ายคล้อยแล้ว โขลงแม่หูรู มาปรากฏตัวบนหน้าผาหินเตี้ยๆ ข้างทางก่อนจะลงเนินมุ่งไปทางป้อม โขลงแม่หูรูอยู่ใกล้ถนน เป็นโขลงที่ยังมีช้างเด็กๆอยู่ แม่พังโขลงนี้จึงดูเหวี่ยงวีนเป็นพิเศษ ทั้งเสียงร้องขู่ หักกิ่งไม้ขู่ และเตะดินแห้งๆขู่จนไหง่ง่องไปทั้งป่า อาจเป็นเพราะช้างเด็กๆตกใจกลัวรถราที่วิ่งผ่านไปผ่านมา แม่พังจึงทำหน้าที่ปกป้องเด็กๆจากอันตรายด้วยการขู่และขู่ เสียงร้องระงมป่า หากใครหาญกล้า ท้าแม่พังเข้าก็อาจจะจมเท้าได้ แม่หูรูออกมาเป็นทับหน้าคู่กับแม่พังสวย วันนี้นางมาในมาดดุดุแก้มที่เคยป่องในฤดูฝนไม่ค่อยป่องแล้ว หรืออาจเป็นเพราะนางอยู่ในโหมดขู่อยู่ จึงต้องหุบแก้มป่องๆเพื่อให้ดูน่าเกรงขาม โขลงช้างที่มีช้างน้อยเป็นโขลงที่ต้องอยู่ห่างๆอย่างระมัดระวัง เพราะแม่พังนั้นจะดุเป็นพิเศษ เพราะกลัวลูกช้างจะได้รับอันตราย แม่หูรูออกหน้าแล้วถอยมาตั้งหลัก ปล่อยแม่นางสวยวิ่งขู่ไปขู่มาอยู่นางเดียว ตัวที่อยู่ด้านบนก็หักกิ่งไม้และเอาเท้าเตะดินขู่มนุษย์มนาที่ผ่านไปผ่านมา คันแล้วคันเล่า เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยให้สัญญาณเพื่อปล่อยรถให้เคลื่อนผ่านทีละทางเพื่อไม่ให้รถวิ่งในเลนที่อยู่ใกล้ช้างเกินไป ผู้ใช้รถบนถนนเขาใหญ่อาจต้องเจอทั้งช้างโขลงและช้างพลายทุกที่ตลอดวัน ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด อย่าได้อยากดูช้างจนขับเข้าไปใกล้ๆอาจได้รับอันตรายและรถพังเสียหายได้
เสียงป่าสะอื้นหลบหน่อย หลบหน่อยหลบหน่อย